สู่เริ่มต้นจากสายงานวิทยาศาสตร์ค่ะ จาก เรียนจบปริญญาตรีจากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็ต่อปริญญาโท ที่คณะวิทยาศาสตร์มหิดล จากนั้นก็ไปทำงานที่สถาบันพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือเรียกสั้นๆว่า สวทช ไม่แน่ใจมีใครเคยได้ยินไหม ค่ะ สวทช นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็ทำงานไปได้ประมาณสัก2 ปีกว่าๆ ก็รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนสายงาน ก็เลยเปลี่ยนงานเป็นทางสาย commercial ค่ะ ก็เลยย้ายไปอยู่บริษัท GE Healthcare ไม่แน่ใจเคยได้ยินไหม แต่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อไปอีกแล้วนะคะ ค่ะ GE Healthcare ก็ทำงานอยู่นะคะ แล้วก็พอดีโชคดีค่ะ ได้ทุนเรียนต่อปริญญาเอกที่จุฬา ตอนที่ขณะยังทำงานอยู่ที่ GE เขาก็ใจดีมากเลย คือให้เปลี่ยนเป็นพาร์ทไทม์แล้วก็ยังทำงานต่อไปได้ เราก็เลยทำงานไปเรียนไป เรียนจบแล้วก็ยังทำงานที่ GE อยู่นะคะ จนประมาณ 10 ปีอยู่ที่ GE Healthcare หลังจากนั้นก็เปลี่ยนงานอีกครั้งหนึ่ง ไปอยู่ที่บริษัทเมอร์กประเทศไทย เป็นบริษัทยาและเคมีภัณฑ์ค่ะ อยู่เมอร์กอีกประมาณ 10 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนคงจะเห็นว่าอยู่ในวงการไลฟ์สไตล์เนี่ยประมาณ 20 ปีเลยทีเดียว หลังจากนั้นค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกทุกคนก่อนว่าสุมีทัศนคติที่ดีกับประกันชีวิต อย่างที่เกริ่นไปแล้วในตอนต้นเนาะ คือตอนที่สุ เรียนอยู่มหาวิทยาลัยค่ะ ตอนที่อยู่ปี 2 ตอนนั้นน้องชายอยู่ปี 1 ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ตอนนั้นคุณพ่อเสียค่ะ ตอนนั้นเนี่ยคุณแม่เนี่ยไม่มีรายได้ เป็นแม่ full time แล้วก็เราก็กำลังเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยทั้งสองคน ตอนนั้นโชคดีค่ะ ได้เงินสดจากประกันชีวิตมาช่วย ในขณะที่ครอบครัวกำลังเกิดวิกฤต แล้วก็ทำให้เราแล้วก็น้องเนี่ยสามารถเรียนจนจบได้ เพราะว่าตอนนั้นคุณพ่อก็เป็นตัวแทนประกันด้วยนะคะ ก็มีทัศนคติที่ดีต่อประกันอยู่แล้ว และ ตอนนั้นน่ะเราก็มีทัศนคติที่ดีต่อประกัน แล้วก็มองว่าตรงเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้เข้ามาทางสายงานนี้ เพราะว่าก็ยังมีงานประจำอยู่ แต่ก็มีจุดเปลี่ยนค่ะ คือตอนปลายปีที่แล้ว สุลาออกจากงานประจำ ตอนนั้นคุณแม่ป่วยค่ะ แล้วเราก็อยากที่จะมีเวลาให้กับลูกชายอายุ 10 ขวบด้วย สามีเป็นหมอตาค่ะ เป็นจักษุแพทย์ ซึ่งก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะ เต็มที่กับครอบครัวเท่าไหร่ เราก็เลยมองว่าจุดเนี้ยในเมื่อต้องออกมาดูแลแม่ แล้วก็ดูแลลูกด้วย เราก็เลยออกมา แล้วก็มองหาอะไรอย่างอื่นทำ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะทำอะไร โชคดีค่ะ พี่เก่งติดต่อมา เราคิดว่าเราคงจะอยู่เป็น PASR ของพี่เก่งแหละเนาะน่าจะอยู่ในแบบ P อะไรทำนองนี้ พี่เก่งก็ติดต่อมานะคะ เป็น P ของพี่เก่งพี่เก่งก็บอกว่าไหนๆเธอออกจากงานแล้ว เธอลองมาทำตรงนี้ไหม ตอนนี้มีโครงการ BlueStarX นะ เขากำลังจะเปิด Open House รุ่น 19 พอดี เราก็เลยมาฟัง Open House แล้วก็สนใจกับโครงการนี้มากๆเลย เพราะว่าเป็นแบบโครงการที่ดี แล้วก็รู้สึกว่าได้สร้าง Impact ให้กับสังคมด้วยนะคะ ได้เรียนรู้เรื่องการเงินด้วย ได้เอาไปสอนลูกได้ด้วย เราก็เลยน่าสนใจ แต่ว่าก็มีเวลาอีกแค่ไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นเอง ที่จะเปิดคลาสจะทันไหม แต่ก็โชคดีค่ะ ที่ได้การวางแผนที่ดีจากพี่เก่ง แล้วก็หมอมิ้น ว่าเธอทำได้ เธอทำได้แน่นอน ก็ทำให้เราเนี่ยตั้งใจ แล้วก็สามารถที่จะมีรหัสตัวแทนจากที่ไม่มีเลยเลย มีรหัสตัวแทน แล้วก็มี IC License ได้ทันก่อนที่จะเปิดคลาส แบบลุ้นมากๆนะคะ พอได้เข้ามาเรียนในโครงการ BlueStarX เราก็รู้สึกว่า การวางแผนการเงินเป็นอย่างนี้นี่เอง BlueStarX สอนให้เราเป็นนักการวางแผนการเงินที่ดี ได้ความรู้จากโค้ชได้ความรู้จากวิทยากร MDRT ที่มาแบ่งปัน ได้เรียนรู้ ได้แลกเปลี่ยนกับเพื่อนร่วมรุ่น แล้วก็ได้คำปรึกษาดีๆ จาก BlueStarX Family ทุกคนนะคะ และการที่เราได้มาทำตรงนี้ ลูกค้าของสุอะค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนที่มีประกันชีวิตอยู่แล้ว เราก็คิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะ แต่สุเป็นคนที่อินกับทุนชีวิตมากๆ เพราะว่าจะเห็นว่าการที่เรามาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเราได้ทุนชีวิตนี่แหละ ที่ได้มา เพราะฉะนั้นเนี่ยสุก็เลยอินกับประกัน Unit Link มากๆ เพราะฉะนั้นเคส top case ที่ได้เนี่ย 80% มาจากผลิตภัณฑ์ Unit Link ทั้งหมดนะคะ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ ที่บริษัทมีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ ค่ะ ก็จะเห็นว่า ชีวิตของสุอะค่ะ เปลี่ยนค่อนข้างเยอะเหมือนกัน จากสายวิทยาศาสตร์มาสู่ที่ปรึกษาการเงิน แล้วเราก็พบว่า วิชาชีพนี้แหละ ที่จะเป็นสิ่งที่เราจะสร้างประโยชน์ให้กับคนต่อไป สิ่งที่สุยึดไว้เสมอ ก็คือ ความพยายาม ด้วยกริดนะคะ เป็นความพยายามที่ไม่หยุดยั้ง และคายด้วยเอมพัตตีเพื่อที่เราจะได้เป็นที่พักใจที่เป็นที่ระบายหรือว่าเป็นที่ ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเปิดกับเราได้ และ happy ด้วยขายด้วย Self Awareness เพราะว่าการที่เรารู้จักตัวเองเนี่ย เราก็จะสามารถส่งพลังบวกไปให้กับคนอื่นๆได้จริง ก็อยากจะฝากไว้ค่ะ ว่าเส้นทางของแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราได้เดินทางเส้นทางไหนแล้ว แล้วเรารู้สึกว่ามันทรงคุณค่า มีความสุข ก็อยากให้ทุกคนเดินต่อไปในเส้นทางที่ทุกคนเลือกนะคะ ขอบคุณมากค่ะโครงการ BlueStarX